นมัสการครับอาจารย์ครับผม
การค่ะ
อ้าวเจริญพรคนมีโชคหน่อย
เซียนหน่อยพระด้วย
ช่วยหน่อยพารวย
คนนำโชค
ป้าออนำโชค
ป้าอ๋อน้ำโชคกับ
เจอุ
เจอุ
ผ้าแห้ง
ผ้าแห้งค่าเปลี่ยนหลาย
เอาของก็เปลี่ยน
จนจำบ่ได้
อืมค่ะ
เปลี่ยนจนก็สิถือพุ่นแหล้วครับ
อืม
ค่ะ
พากันหมานบ่ล่ะบางหนึงไปหลายๆซ่อง
ก็
โอ้
ผู้ใดผู้บ่ล่ะอาจารย์เอ้
หมาน
บ่
ย
ปะกุลแล้วครับหมานกว่าหมู่เพิ่นฝันมื้อสุดท้าย
บ่
คนมีโชคไทยแน่คนมีโชคไทยแน่ว่าซั่นตอนที่ผมนั่งลงคลิปอยู่นี่ ตอนเพิ่นเข้ามา
อืม อืม
ฝันเห็นรถบุญพระรวยทะเบียน 4912
อืมทายเพิ่นบ่บัดนี้
ผมค่ายุ่งอยู่ก็เลยบ่ทาย
อืมแล่นอืมแล่นไปพุ่นกับบ่ทายคือ
F FC
บ่มีโชคบ่มีหมานมันสิเป็นซั่น
กันคนมีโชค
บ่ได้ทายเพิ่น
ดอก
บ่แม่น
เนาะมันมื้อมื้อหวยออก
คือมันช่วงช่วงยากเนาะมือสุดท้าย
ครับวันหวยออก
มื้อเลขออกพร้อมบ่เนาะ
ครับ
นั่นล่ะ
ที่จริงมันแม่น <coughs> วันหวยออกนี่ดิ
ก็แต่
ที่จริงนะครับ โดยปกตินะ
ที่จริงก็ของเพิ่นน่ะ
แม่น
จับเอาของจังซั่นตัว
ต่อต่องวดกับ
อืมนั่นล่ะ
วันหวยออกนี่ครับ
แม่นแม่นของเราสิแม่นจั่งซั้นอีหลี
ครับทายแน่ทายแน่ว่าซั่นโอ้ยผมกำลังยุ่งผมบ่ทายดอกว่าซั่น <laughs> FC คอมเมนต์มาคนมีโชคเป็นหยังคือบ่ทายว่าซั่น
มันบ่ปวดคือว่าเนี่ย
เอาครับพระอาจารย์คือว่าบ่สบายครับเป็นจั่งใดไข้ขึ้นแหน่ไป
ว่าไง โอ้ยไข้แล้วมื้อนี้ว่าสิไปงานอุดรไปบ่ได้ต้องให้เพิ่นไปแทน
ครับ
ว่าสิไปรับ ประกาศนียบัตร
อืม
แน่คือรับดูแต่อาจารย์
ปท 4
อ๋อ
เอ้าพระอาจารย์รับมาแล้วบ่แม่นบ่ครับ
บ่รับปท3ตัวนี้
อ๋อ
มันได้4นี่สอบได้สอบได้ปท4นี่
ครับ เอาไปได้ซีแต่ยามใดครับบาดนี้
โอ้ยเพิ่นสิไปบอกคนประกาศอยู่ซั่นบ่
คือบ่ฉลองค่ะอาจารย์
ฉลองปท3แล้วเหลือแต่ปท4
อืม
ปท3ก็ฉลองปี ปี6เท่าใด60เท่าใด63บ่
เอ้าเรียนออนไลน์บ่ครับพระอาจารย์หรือจั่งใด
บ่เราไปเรียนอยู่นั่นปี64สอบได้ปี64
สอบได้ปี
อืม
64มารับมารับปี66
สองปีแล้วตัวนี้
มันก็โควิดในช่วงนั้นน่ะ เขาบอกว่าบ่รับกรุงเทพมันบ่ได้ไปนี่
อ๋อ
บัดนี้ก็ได้มารับอยู่อุดรบ่ก็ไปบ่ได้อีกบัดนี้ไปอุดรไปรับอยู่วัดสิมบาท
ครับ
ก็เลยให้อาจารย์เพิ่นอยู่นำนี่ไปรับแทน
ให้หลวงตาปริศนาไปรับแทน
มันไปบ่ได้มันปวดมัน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 บ่สำบาย
บ่ บ่ค่อยสำบายปานใด
อืม
บ่สำบายตัวเนาะ
อืมนั่นล่ะก็เลยให้เพิ่นไปแทนตัวนี้แต่ว่าได้อยู่วัดนั่นก็มาบ่เห็นนี่มื้อนี้ก็แม่นสำบายก็สิมันไปอุดรเนาะนี่
ครับ
นั่นล่ะ
เอ้า จั่งใดพระอาจารย์ก็ต้องรอคนมีโชคซะก่อนล่ะเนาะครับก่อนสิไปทางไหนก็ได้
ห่วย สิตายไปนั่นสิไปรอคนมีโชคอยู่ซั่นบ่ อันเดี๋ยวมันบ่เข้ามาจักเที่ยนี่เนาะมันบ่อันหายใจก็สิไปไปแล้วเด้อจะบ่อย่าฟ้าวเด้อถ้าเขามีโชคก่อนซั่นบ่
ก็จั่งซั้นตั่วก็สิว่าคนคิดฮอดกันรักกันอาจารย์
อืม คนที่คิดฮอดมันต้องให้คนมีโชคต้องคิดฮอดพระอาจารย์น่ะเขามาหาคือสิให้แล่นไปหาอยู่บ้านซั่นบ่
บ่ล่ะคิดฮอดแท้เดะอาจารย์ จอบส่องจอบส่องมาก็ได้
เอาอย่าเว้ายาวอย่าเว้ายาวเอามามาอันใด
ก็นี่แหละครับย้อนคิดฮอดพระอาจารย์นี่แหละ
นั่นเด้
ครับครับว่า อ่าต้องวดนี่คิดฮอดโลดครับ
มันบ่เข้าอะไรก็อย่างนี้แต่เดี๋ยวนี้
แล้วก็มือเลขออกก็คิดฮอดโลดจักเป็นจังไดครับคิดฮอดพระอาจารย์สองวันต่อ
เออ นอกนั้นบ่คิดเลยแม่นบ่15มื้อนี่สิคิดฮอดอยู่2มื้อแม่นบ่มื้อวันที่ 17กับวันที่10บัดกับนั้นนั้นนั้นบ่
ครับคิดฮอดอยู่สองมือ ครับ
บ่เดะอาจารย์ คิดฮอดซุมื้อแต่ว่าเป็นพิเศษคือมื้อต่องวดกับมื้อสุดท้าย
บัดนี้ก็โอ้งวดวันหนึ่งก็เสียดายอยู่เนาะครับอาจารย์จักเป็นจั่งใดคือว่าเนาะแนวทางความฝันมันก็
อืม
จักสิแม่นบ่แม่นเราก็บ่รู้ครับ
มันก็บ่ฮู้เนาะมันก็อั่นเว้าให้ฟังก็ตามคือความฝันมานี่ก็เว้าตามนั้นน่ะ
ครับ ครับ ตอนแรกผมก็ว่าบ้าหรือว่าจะพักก่อนเนาะจัก 2-3งวดบ่แต่ว่า
อืม
FC เพิ่นว่าคนมีโชคไปหาอาจารย์ไข่เข้าบ่เข้าก็ติดตามอยู่คือเก่า
อืม
นั่นนะครับ เมื่อวานนี่ตอนที่ผมลงคลิปไปก็เพิ่นคอมเมนต์เข้ามาหลาย
ว่า
ครับก็นี่แหละบอกให้มาหาอาจารย์ไข่ว่าซั่น
อืม
ครับก็
จารย์ไกลไปสิซอกแล้วผู้ว่านี่
ก็เลยว่า ผมว่าอยู่ว่าอาจารย์ไข่ยังบ่ทันฟื้น
เอออันนั้นนี่ก็ไปอันนี้ญาติญาติโยมมาซั่นตัวโอ้ยนี่ก็ซ้ำตัวญาติโยมมาซั่นตัวว่าซั่นดอก
ครับเอาจั่งใดก็
มันต่อไปสิบ่ให้ตัวเลขบ่สิว่าแต่ความฝันแล้วแต่ไผเตียวบ่ว่าซั่นดอก
เอาจั่งซั้นบ่ครับอาจารย์
เอาของซั่นละงวดหน้าบ่ไหวดอกกันเฮาไปตีให้เพิ่นจังซี่มันหาเรื่องเฮาเว้าความฝันเพิ่นฟังแล้วแล้วเพิ่นสิตีเอา
อื
จั่งซั่นนะคันงวดใดเห็นตัวเลขยังยังสิบอกจังซี่จังซี่นะ
ม ถ้าเห็นเป็นตัวเลขแล้วเขาสิบอกว่าเห็นตัวใด
อืมอืมแต่ว่าคือว่าความฝันก็คือสิบอกให้ฟังซื่อๆนะ
ครับ ถ้าฝันบ่เป็นตัวเลขก็สิเว้าให้ฟังซื่อๆ
อืม อืม นั่นน่ะ ให้เพิ่นไปตีเอาโลดจังซี่นะ
ครับ
คันเฮาตีให้เพิ่นก็มาเสียเฮาหลายจังซี่แม่นบ่ล่ะ
ครับ
จากเพิ่นเคยว่าเพิ่นตีถูกแล้วจังซี่บัดเฮาไปตีให้ว่านี่มันก็บ่แม่นของเฮาซะบัดนี้
ครับ
นั่นน่ะมันก็เลยเสียโอกาสเพิ่นไปจังซี่น่ะ
คันตีเอา คันตีเอาไผเอามันนี่คือว่าโชคไผโชคมัน
เออ นั่นน่ะ
จั่งซั้นเนาะครับ
อืม
บัดนี้ งวดนี้เด้อครับบัดนี้พระอาจารย์สิเว้าความฝันสู่ฟังหรือว่าสิตีให้
สิตีบ่ มันสิตี <laughs> ตีก็ตีตัว <laughs> สิเว้าความฝันให้ฟังแต่ว่ามันมันมันหักเห็นอยู่นี่แหละ
ครับ
ก็ก็ก็จะสิเว้าให้กับความตัวเลขกับตัวเลขเนี่ยมันเห็นตัวเลขพร้อมมันนะ
เอาลองเว้าลองเบิ่งดูครับพระอาจารย์ครับ
ฝันนั่นเมื่อคืนนี่ฝัน มีคนเอาอั่นเอาไข่มาให้
นั่นใครมาอีกแล้วบาดนี้
อืมไข่มาให้
ใครมามาหลายงวดแล้วครับ
นั่นล่ะเมื่อคืนนี่เอาไข่มาให้พอเดียวว่ามามาหยังเอาไข่มาให้นั่นเอามาให้หน่วยหนึงนั่นล่ะมาหนึงเอามาหยังก็เราก็เรียกแต่ว่าซั่นน่ะมาหยังไงบ่ถึงยามนั้นว่าซั่นดอกก็เลยว่าจังซี่นะ
ครับ
วันนี้ครับอาจารย์ได้ศูนย์นะศูนย์แล้วดึกไข่ทิ่มเลยนะ
ครับ ดึกไข่ทิม
อืม
อ้าว
ดึกไข่ลงไปบ่หน้ากุฏิกองน่ะลึกไป
ครับ
ลงไปแล้วก็ถ้าสิแตกบ่แตกโอ้ว่าสิหันหน้านี่ว่าสิบ่หันลงไปเบิ่งอีกนะโอ้ลองหันไปเบิ่งมันนั่นบ่มันนั่นนะ
ครับ
พอดีหันหันหันลงไปน่ะ ไข่อันนั้นมันนั่นไข่เหลืองน่ะ มันมีตัวเลขในไข่เหลืองนั่นเด้ก็สิว่าเดะนี่
อืมไข่แตก
อืมไข่แตกแล้วนะแตกแล้วมันไม่เห็นเหมือนมันในในในตัวเลขในไข่น่ะ
ครับ
ไข่มันแตกมันจะเห็นตัวเลข
ครับ
เห็นนั่นเป็นอันหกกับหนึ่งแต่ว่าหนึ่งนี่ชัดอีหลี
เห็นเลขหกกับเลขหนึ่งอยู่ไข่เหลือง
อืม อืม ตัวเลขหนึ่งนี่ชัดกว่าเลขหก
เลขหนึ่งชัดกว่าเลขหก
อืมนะจักสิแม่นหยังจักสิตีก็ได้แต่ว่าแต่ว่าเห็นเลขเท่านี้แหละ
ครับ เอามันก็
ให้เว้านำแหน่อย่าว่าไข่เหลืองแต่ว่าไข่แดงซะ
เอามันเหลืองเนอกสิว่าไข่แดงอะไรยังไง
เออ เออ เอาไข่หยังก็ไข่เออไข่แดงก็ได้เอาไข่แดงก็ได้เออเอาซ้ำนี่ก็พอแม่นบ่
ก็เขาเอิ้นว่าไข่แดงนั่นเด้
ได้เอาสำนีก็เอา ขอขอคัดจักหน่อยนะ
เออ เออ นั่นน่ะ มันก็มีซ้ำนี่แหละ
อืม ดึกไข่ถิ่ม
อืมศูนย์นี่ของศูนย์
แล้ว ครับ
ว่ามาจั่งใดก็บ่ถือบ่อะไรบ่ถือแต่มาตัวก็จะมาสิมาร้อยกินเรื่อยจังซี่นะ
เอามายามใดก็บ่ถูก
ศูนย์แล้ว
ครับ
มันก็เลยดึกถิ่มจังซี่นะ
ศูนย์แล้วมาแล้วอาจารย์
ครับเคลี้ยงทิ้งเลย ไข่ให้ว่าปลาทิ้งแล้วไข่หนึ่งฟอง
อืม ตอนอันตอนดึกถิ่มผู้เอามาให้บ่เห็นเอาดิจักไปไสผู้มาให้น่ะ
อืมแล้วเราก่อนตอนที่มาตอนแรกเห็นเพิ่นบ่ครับ เป็นผู้จั่งใด
ก็เห็นนั่นน่ะเอามาให้น่ะ
เป็นเป็นผู้จั่งใดครับ
ฮะก็เป็นคนนี่ล่ะ
พระอาจารย์
เนี่ย
รู้จักเพิ่นบ่ครับ
บ่
อืมคนแปลกหน้า
อืม
บริวารปู่บ่หรือจั่งใดปู่ว่าปู่บ่มาแล้วบริวารเพิ่นมาบ่เนาะ
เอาไข่มันน่ะเอาไข่มาก็เลยว่า ตอนนั้นตอนดึกถิ่มบ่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 อยู่แล้วจะไปไสบ่ก็บ่โดนนี่ล่ะตอนที่ดึกจนศูนย์กำลังศูนย์ศูนย์กำลังว่านี่
ครับพอไข่แตกปุ๊บ มีเลขหกกับเลขหนึ่งอยู่ไข่แดง
ไข่อืมไข่แตกไปแล้วว่าสิบ่เดี๋ยวขึ้นไปเลยสิขึ้นมาเทิงกุดก็เลยว่าอยู่เทิงกุดก็สิเข้าไปในห้องจังซี่นะ
ครับ
ก็เลยว่าโอ้เดี๋ยวหลังพยาบาลก็นั่งจังซี่นะ
ครับ
ก็เลยไปเห็นนี่น่ะ
แต่ว่าเลขหนึ่งชัดกว่าเลขหก
อืม
อยู่ในไข่แดง ไข่แดงมันก็สิเป็นกลมๆจ้อครับ
โอ้ก็สิจักแล้วสิไปรู้จักนำบ่
อุ้ยแทบสิบ่ได้ตีเดะครับอาจารย์นี่
รู้จักก็เว้าตามนี่ล่ะ
ครับหกกับหนึ่งก็เห็นจุดชัดๆเนาะชัดหนึ่งนี่ชัดกว่านะครับ ไข่ก็เป็นศูนย์ไข่แดงก็เป็นศูนย์
อืม
มันจะเป็นศูนย์ศูนย์หกหนึ่งสิไปออกเล่าวซะบ่เนาะ <laughs> มื้อนี้มีเล่าวเด้ครับ
บ่
ครับผมมื้อนี้มีเลขเล่าว
อืมมื้อนี้มีเลขลาวจังเฮ็ดจังอันเอาเลขสูตรไปมื้อนี้บ่ว่าธูปหมดแล้วบ่มีธูป
ครับ
จุดลาวให้ดอก
แต่ว่าอันนี้จะเขียนให้ FC บ่เนาะครับอาจารย์ครับ
อันไหน
นี่แหละครับ เลขอยู่ในไข่นี่
ก็แล้วแต่แล้ว
เอาเขียนซะเถอะ
อืม เขียน
ศูนย์หกหนึ่ง
จักมันเห็นหกหนึ่งจะจักศูนย์จะก็จะไปสิจะใส่ก็บ่ฮู้จักจังนะ
อ๋อพระอาจารย์
แต่ว่าหนึ่งก็เขียนเน้นๆแน่จังซี่นะ
ครับหนึ่งก็เขียนเน้นๆหน่อย
อืมเพราะมันมันเห็นหนึ่งสัตว์ก่อนนะ
หนึ่งชัดเขียนหนึ่งเน้นๆเอา
ตัวทึบๆนั่นนะ
บ่ให้วิ่งบ่ค่ะอาจารย์
อันนี้ก็แล้วแต่เด้อพระอาจารย์ก็บ่รับประกันไปเลยพระอาจารย์บ่บ่เรียกแกเว้าตามฝันให้ฟังอะนะ
อื ม ครับ
บ่มีศูนย์เป็นไปบ่ได้ เพราะว่าศูนย์มาก่อนได้ค่อยได้มาเป็นไข่เนาะ
ครับ
น่ะ
เลขหนึ่งนี่ชัด กว่าเลขหกนะครับ แต่ว่าเห็นแค่สองตัวก็คือหกกับหนึ่งนะครับ แต่ว่าเลขศูนย์นี่ ตีเอาจากไข่ครับ ก็เลยเอาศูนย์ใส่ทั้งหน้าเอาลองเบิ่งก็เป็น เป็นความฝันนะครับเว้าสู่ฟังนะครับ ชอบก็จัดขัดก็ผ่าน
เท่านั้นตัว
นะครับเอาไปพิจารณาเบิ่งทวทีที่แน่นี่ วันนี้มีราวพัฒนานะครับผู้ใดสิไปเล่าวกะกะ
ก็ไปตัวติ
กะล่องไปก่อนเบิ่งครับอุ้ยแต่ว่า ตัวเลขมันอยู่ในชุดเลขเล่าที่อาจารย์ให้ไว้อยู่เด้ครับนี่
แม่นอยู่บ่
แม่นครับ เลขเล่าที่อาจารย์ให้ไว้ตะตะมือมือใดนะมือก้อนบอกว่าอาจารย์ให้เลขเล่าไว้
เออแม่นอยู่นี่นั่น วันศุกร์แต่วันศุกร์พุ่น
ครับ ที่เอาให้ผมไป
อืมไปจับสามตัวล่าว่ามันรู้สึก
อ่ะ ครับ จับสามตัวเล่าลองเบิ่งบ่ครับ
อืมจับสามตัวเลย
ครับ
ตัวเทียคันคันคันบอกตอนมันที่แม่นออกล่าปั๊บเลยดิ
อืม
เนาะ
อืม
แต่ว่าพระอาจารย์ครับ ถ้าปกตินี่ ถ้าใครมาอีหลีถ้ามันจะมีนี่มันจะมีศูนย์ มีศูนย์มันมักจะออก ศูนย์กับมันงวด อ่า ที่มันเคยออกปีนี้มันก็มีแต่ศูนย์ห้ากับสามศูนย์ที่มันเคยออก เวลาที่ปูเอาไข่มาให้แต่ว่ารอบนี้บ่แม่นปูเอามาให้เนาะแต่ว่าจักแม่นผู้ใด
ก็มีเออมีออกซ้ำนี่น่ะกันเพิ่นเอาไข่มายามใด
ครับ ถ้าเพิ่นเอาไข่มามีแต่ออก
ที่นี่แต่ว่าที่เน้นๆนี่มันจะเป็น05กับรถดิ
กับสามศูนย์ถ้ายามได้ไข่น่ะ
อันนี้ก็แล้วแต่
แต่ว่าสุเที่ยวก็เอาไข่เป็นหน่วยมงกงมาให้นี่นี่มันแตกนี่เทิงศูนย์พร้อมอาจารย์นะ
อันนี้มันไข่แตกเพิ่นเอาไข่น้อยมาให้
อันละแต่ว่าโยน
เพิ่นก็เลยโยนดึก
เออก็ได้ดึกที่มันศูนย์น่ะ
โยนให้มันแตก น่ะ
อืม
อื
มันมีศูนย์ตั้งแต่อาจารย์ศูนย์พุ่นนี่เลย
อืม
แต่ว่าศูนย์ตัวหนึ่งเพิ่นดึกถิ่มนี่
ดึกทิมก็จะมันแตกก็เห็นคือเก่า
ไข่ มันสิแตกบ่ศูนย์
แตกซะดิ
เอาไปอยู่ในนี้คือเก่าเหรอครับ
ค่ะ
ศูนย์หกหนึ่งนี่แหละนะครับดูว่าผู้ใดมักจังไหนสิจับหมุนไปทางไหนก็แล้วแต่นะครับอันนี้ก็พระอาจารย์เพิ่นก็เว้าสู่ฟังแล้วเด้
ค่ะ
นะครับ หน้าที่ของเฮาก็ไปแปลเอาเองวิเคราะห์เอา
ค่ะ
เอาโอเคครับผมก็ถือว่าชัดเจนสำหรับแนวทางความฝันต่องวดของอาจารย์ไข่เนาะครับเนาะกับบ่ฮู้คือกันเด้อครับว่ามันจะมาหรือบ่มาเพราะว่าฝันก็เว้าสู่ฟังนะครับเพราะฉะนั้นก็ให้ใช้สติพิจารณา
คันมาถามบ่เว้าความฝันให้ฟังก็สิว่าอีกก็เลยเว้าให้ฟัง
ครับผม
อันนี้บ่บ่รับประบ่รับประกันนี่ว่ามันสิออกแท้บ่แท้บ่มันบ่มีเปอร์เซ็นต์ให้นะบ่มีจักเปอร์เซ็นต์จักเปอร์เซ็นต์ให้นะ
ครับ
อันนี้เว้าเว้าความฝันให้ฟัง
ครับบ่มักก็แล้วไปนะครับอาจารย์เนาะฟังเบิ่งเอาบาดนี้
อ่า
แล้วทันตัวบาดนี้
ก็สิแล้วตัวกันบ่ฮอดแรงโลด
ครับ เอาก็ท่าน
นี่จะฮอดแรงได้บ่ว่าตอนนี้ฮอดแรงได้บ่
เอาท่านนี้รบกวนพระอาจารย์ซ้ำนี่แหละครับผม
เอาเอาเอาซั่นเอาสาธุสาธ
อุ่า